เรื่องARBS ดีกว่า เห็นบอกว่ามีอัปเดต skin กอริลล่าใหม่ ซึ่งเมื่อกี้ก็ไปลองเล่นมาแล้วใหม่ๆเลย รอก่อนนะทุกคน แป๊บ ก็จะให้ตัดคลิปไปเลย เออมาละ นี่ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวกดอันนี้ให้ก็ได้ ติดอยู่หน้า Roblox นี่ กอริลล่า mutant คือผมไปดูแล้วมันก็เลยไม่มีแนว นี่ไง เปลี่ยน skin เป็นยืนแล้ว นี่ ก็จะมี2 skin ให้ซื้อ พอกดดูราคา 9,000 เหรียญทอง ให้มีเงินก็ซื้อเอาแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็จำไม่ได้แล้วกี่ทอง อันนี้คือ skin ธรรมดา อ่ะ ก็น่าจะเหมือนในคอมแหละ ถ้าใครเล่นในคอมก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นไง แต่ในมือถือมันเพิ่งอัปเดต ยังไม่ทันไรตายแล้ว ยังไม่สู้กับ unit สูงๆหน่อย คือหมวดหมู่ไดโนเสาร์ผมปลดล็อกมาแค่ไอตัว <coughs> เรียกว่าไดโนเสาร์กิ้งก่าแล้วกัน แล้วก็สไปโนซอรัส เอา เดี๋ยวลืมเปลี่ยนทีม อาจจะ สร้างเอาใหม่ก็ได้ ไดโนเสาร์พวกนกผมก็ ซื้อมาบางตัว อ่ะ <coughs> นี่ พอสู้กับตัวใหญ่มันก็จะประมาณเนี้ย เหมือนในความเปียบ โอ้โหสภาพ ในมูด เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มีควบคุมด้วยเหรอ เอาจริง เอาจริง เราดูคาโนโทรัสมันจะตาย เฮ้ยจำได้แล้วคาโนโทรัสเรียบร้อย เมื่อกี้เด้งมาก อ่ะ อันนี้ผมจะ <coughs> ยังไม่ได้รับทองนะ มาทองมาสไปโนซอรัสดู คือผมจะไม่ค่อยชอบปรับทิศทางเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะวุ่น ท่านี้ยังจำได้เลย มันมีท่าไหนวะที่ จำไม่ได้แล้ว skin เก่า เออทุบ skin ใหม่ท่ามันก็จะเยอะกว่า skin เก่า นี่ไง ตาย ทีได้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกอ่ะ ผมมีทองมากกว่า 1,000 แท่งแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ซื้อ อ่ะ ซื้อให้ก็ได้ นี่ โอเค แค่นี้ก่อน